พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธ และทีมทนายความ มีเพื่อนจากในไลน์นะครับ ได้ไลน์มาสอบถามทีมพวกเราเกี่ยวกับ เอ๊ะ ตำรวจนะครับ จะจับเนี่ย จะต้องมีหมายจับจากศาลก่อนทุกครั้งไปหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ผมย้ำอีกทีนะครับ ปัญหาว่านะครับตำรวจเนี่ยจะจับผู้ใดนะครับ ต้องมีหมายจับจากศาลก่อนทุกกรณีหรือไม่นะฮะ เอ่อทางเราขอเรียนว่านะครับ ตามหลักทั่วไปนะครับ ทางตำรวจนะฮะหรือพนักงานฝ่ายปกครองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชั้นผู้ใหญ่หรือไม่นะครับ จะจับผู้ใดนะครับ โดยไม่มีนะครับ หมายจับจากศาลเนี่ยไม่ได้นะครับ แต่ก็มียกข้อยกเว้นนะครับ ก็เอ่อเช่นที่มักเห็นที่ใช้กันบ่อยๆก็คือว่าข้อยกเว้นในการจับบุคคลที่นะครับ ได้กระทำความผิดซึ่งหน้านะครับ คือต้องทำผิดต่อหน้านะครับ ผู้ที่จะจับหรือนะครับผู้ที่จะจับเนี่ยเห็นเองจริงๆนะครับ ไม่ใช่ได้รับคำบอกเล่ามาอีกทอดหนึ่งนะฮะสรุปง่ายๆนะครับ หลักก็คือก็ต้องมีหมายจับจากศาลก่อนนะครับ ข้อยกเว้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเอ่อถ้ามีการกระทำผิดซึ่งหน้านะครับ ต่อหน้าผู้จับนะครับ และผู้จับเห็นเองนะครับ ก็ตรงนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้หมายจับ หากท่านนะครับไม่ได้รับความเป็นธรรมและยากจนท่านไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือท่านฟรีท่านสบายใจได้ครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดี เพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติประดิษฐ์ไทย ทนายวิถีพุทธ และทีมทนายความ สวัสดีครับ